สวัสดีค่ะพบกับงวดนี้รวยถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับเพราะมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมีฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆในทุกๆพื้นที่มีความเชื่อที่เชื่อกันในแต่ละชุมชนแต่ละภาคมีความเชื่อต่างกันความเชื่อเราไม่สามารถบอกได้หรอกว่าสิ่งที่เรานับถือและเชื่อนั้นมีอยู่จริงหรือไม่แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถบอกได้คือเรารู้สึกสบายใจทุกๆครั้งที่ได้มีโอกาสกราบไหว้และแสดงความเคารพเราเคยนำเสนอเรื่องราวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางภาคใต้ที่เปรียบเสมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ใครหลายๆคนนั่นคือทวดจระเข้ทวดงูมาถึงตำนานอันเร้นลับเหลือเชื่ออีกเรื่องราวของทวดหนึ่งที่เป็นความเชื่อของชาวจังหวัดสงขลาที่เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักและดูแลรักษาหลายต่อหลายคนหากมาสงขลาคงนึกถึงนางเงือกทะเลที่สวยงามแต่ทว่าที่นี่ยังซุกซ่อนตำนานเรื่องราวน่าค้นหานั่นคือทวดช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่จังหวัดสงขลาเขารูปช้างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองสงขลานั่นคือพ่อทวดช้างเดิมพื้นที่เขารูปช้างเป็นป่ารกชันมีต้นไม้ใหญ่อย่างต้นตะเคียนและต้นแคขึ้นอย่างหนาแน่นจึงเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าส่งผลให้ไม่ค่อยมีใครที่คิดจะกล้าย่างกรายเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้พ่อทวดช้างมีตำนานที่เล่ามาอย่างยาวนานว่าหลักเก้าหรือนายแรงได้นำพาบริวารมาจากดินแดนทางตอนใต้มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะนำทรัพย์สมบัติและแก้วแหวนเงินทองไปร่วมสร้างพระบรมธาตุแห่งเมืองนครศรีธรรมราชเมื่อเดินทางมาถึงพื้นที่เขารูปช้างเกิดพายุใหญ่ขึ้นอย่างรุนแรงทำให้ไม่สามารถเดินทางต่อไปได้และต้องหยุดพักไพร่พลและช้างสองเชือกที่มีนามว่าพลายแก้วและแม่พังงาได้ตายลงบริเวณนี้พร้อมด้วยควานช้างจึงจัดการฝังศพช้างทั้งสองพร้อมด้วยควานช้างและทรัพย์สมบัติเงินทองรวมไปถึงมีการวางรากอาศัยอยู่ณบริเวณนี้จนเวลาล่วงเลยมาพอสมควรเกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้นเมื่อมีหินสองก้อนผุดขึ้นมามีรูปร่างคล้ายงาช้างชาวบ้านต่างเชื่อกันว่าหินทั้งสองก้อนนั้นเกิดขึ้นมาจากช้างทั้งสองและสิ่งที่ทำให้เชื่อว่าทวดช้างมีอยู่จริงก็ต้องย้อนไปเมื่อยุคสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นบุกสงขลาคนในชุมชนบ้านเขารูปช้างอยู่รอดปลอดภัยชาวบ้านเชื่อกันว่ามาจากบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเจดีย์ประจำเมืองและพ่อทวดเขารูปช้างการไปไหว้เจดีย์เขารูปช้างนั้นคนในพื้นที่เองน้อยคนที่จะรู้ว่าไปไหว้ที่ไหนแต่จะมีงานประจำปีที่จะอัญเชิญทวดช้างลงมาเพื่อให้ลูกหลานและเหล่าบรรดาผู้มีจิตศรัทธาเข้ามากราบไหว้บางคนถามว่าไหว้ทวดช้างได้อะไรคุณจะได้บารมีในเรื่องที่เชื่อว่าหากมีโอกาสได้มากราบไหว้เพียงหนึ่งครั้งจะทำให้ชีวิตคุณนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานชื่อเสียงเงินทองรวมไปถึงโชคลาภและตัวเลขความศักดิ์สิทธิ์ทวดช้างนั่นคือเลขเก้าเลขสิบเลขสาม เก้า เลขหก และเลขสี่อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเร้นมุมลับ ช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆ กับงวดนี้รวย